พิธีกรดังเปิดหมดเปลือก พลอยแค้นเรื่องอะไร ครั้งนี้ถือเป็นระดับปรมาณู ยังคงเป็นกระแสร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับดราม่าเดือดกลางดึกของนางเอกดังพลอยเฌอมาลย์ที่ออกมาโพสต์ฟาดอดีตแฟนหนุ่มจนต่อมาต๊ะนารากรพิธีกรชื่อดังได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีดราม่าดังกล่าวด้วยว่าพลอยเชอเลิกกับโต้งทูพีมาสักพักแล้วแต่เป็นการเลิกที่จบไม่ค่อยสวยมีความค้างคาใจสังเกตช่วงหลังๆเวลาออกงานพลอยไม่ค่อยสดใสเพราะว่าพลอยเป็นคนที่ทุ่มเทจริงใจกับความรักแต่สิ่งที่ได้กลับมานั่นก็คือการทรยศหักหลังยังคงจำกันได้ครั้งที่มายมีข่าวพัวพันกับนักร้องแรปคนหนึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้ชัดเจนแต่สังคมก็ผ่านๆไปมีเรื่องอื่นให้ใส่ใจแต่พลอยนั้นก็ยังคงค้างคาใจอยู่และสืบจนรู้ว่าระหว่างที่ยังคบกันตรงแอบไปกินกับผู้หญิงอื่นตรงนี้ไม่มีการยืนยันว่าเป็นไมค์หรือเปล่าซึ่งคนที่เลิกกันแล้วไปมีคนอื่นมันอาจจะเจ็บจี๊ดนะแต่ถ้ายังไม่ได้เลิกกันขาดแต่มารู้ที่หลังว่าระหว่างที่ยังอยู่กินกับเราเธอแอบไปกินกับคนอื่นอยู่และพอถามก็โกหกตลอดอันนี้ไม่ได้แค่เจ็บแต่แค่สุดๆจ้าชีพลอยเป็นคนที่สุดทุกทางอยู่แล้วความแค้นครั้งนี้ก็ระดับปรมาณูเลยเชียว